หาคนครับเหลือหาคนไป3คนแล้วครับ3คนแล้วนะครับเอิ้นไปแล้วครับนี่ อ๋อเหลือ2คนครับนี่ครับไปแล้วครับ เข้าไปสิ เกียบสแตมเกียบสแตม เละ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 ไป นี่ครับไปครับหัวหน้าเพิ่นเอิ้นไปเบิดแล้วครับนี่ นะครับหัวหน้าพาไปฉีดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับตอนนี้เพิ่นฉีดออกมานะครับนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ บาลใบใจดีครับพามาฉีด วัคซีนนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครับผม ที่บุตรนิรวิทย์ ก็ ปากม่วงนะครับ มานำกัน9คนครับนี่ครับเบายุ้ยครับเบายุ้ยเบายุ้ยเป็นหลวงครับ นี่กับเบาเล่ครับ เบาเล่นคร ครับอันนี้เบาเก้ออุดรครับเบาเก้ออุดร เอาเบาเอ็มอุดรไปใส่เนี่ย เบาเอ็มอุดรไม่ทักทายพี่ทักทายน้องไงเนี่ย
อุดรครับผม
บันดอนพร้อมครับบันดอนพร้อม นะครับ อาทิตย์น้องบัวครับอาทิตย์น้องบัว อาทิตย์คนรอไปเบิดอาทิตย์ครับ ทางไก่บ้านนครกันครับทางคุณครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้เขาคิวอยู่ครับเขาคิวรอที่ว่า จะฉีดยานะครับ หัวหน้าเพิ่นก็ใจดีนะครับ พามาฉีดวัคซีนนะครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับโรงพยาบาล บ้านเพิ่นนะครับ ก็หลายอยู่ครับรอคิวหลายอยู่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศในเมืองในโรงพยาบาลนะครับ รอบๆกับพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับในเมืองในโรงพยาบาลเพิ่นพาพี่ๆน้องๆ มาชมครับ เขาคิวแล้วครับตอนนี้รอฉีดวัคซีนนะครับ นี่ครับกติรอกันอยู่นี่ครับ9คนครับ สำหรับไอ้คนงานสวนนะครับ9คนครับ ฟาร์มกาฟาร์มป่าก็มีอยู่5คนครับยังทันได้มาครับฟาร์มป่า นะครับ นั่งรอกันครับนั่งรอกัน นะครับบรรยากาศ ก็คิวก็หลายนะครับประมาณ20-30คนครับ พวกผมก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นะครับ สำหรับโรงพยาบาลเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้นั่งรออยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับโรงพยาบาลบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นจะเปิดฮอด3 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ นะครับสำหรับไอ้บัตรที่ว่าจะมาใส่ฉีดยานะครับนี่เป็นบัตรสุขภาพนะครับ อาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับ นี่ครับก็เป็นบัตรสุขภาพนะครับของไอ้ประกันสังคมนะครับของยูนี่นะครับ ครับบาลใบเพิ่นพามานะครับ เพิ่นก็ไปยืนอยู่นะครับเขาคิ้วไว้นะครับ ดร อัตราสปีกอัตราสปีก
מה אני speak תאילנד?
อัตราสปีกสปีกอิสราเอล มายมอัตรากักไทยแลนด์
או, קורונה,
โคโรนา
קורונה.
โคโรนา กักไทยแลนด์ซิม มาสปีก อิสราเอล
זריקה, זריקה,
กัด
זריקה,
ลีกัด
זריקה.
ลีกา ครับลีกาเพิ่นว่าฉีดยานะครับ ฉีดยากันโคโรนานะครับ ครับเดี๋ยวก็รอ
Same same קוץ, קוץ תמרים, שים פה,
ก็ เต็มๆกดผู้บริมโอ้ว่าอย่าเพิ่นว่าเต็มๆหนามมันครับเอื้อนกับหนาม
לא בעיה.
ครับเดี๋ยวก็รอรับชมเลยนะครับ <laughs> เพิ่นให้มาเข้าคิวแล้วครับตอนนี้ ครับผมเดี๋ยวรอรับชมเลยนะครับ
יואי,
นี่ครับบรรยากาศ
הוא בעיה, הוא כל הזמן ככה. אני תגיד כמה תאילנד, ואתה צריך ככה כזה, איזה מישהו בא ככה טוב. בסדר, הוא תגיד number, אני תגיד כמה תאילנד לי על
นะครับเข้าคิวกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรับชมเลยนะครับ
בסדר?
นี่ครับ
בסדר?
เดี๋ยวนะ
אוקיי.
โอเคโซดาบาลาบา พินิจ
מה?
พินิจ
Yes.
โอเคโซดาบาลาบา
רגע. החיסון השני.
อ๋อ
טוב?
ตบ อ๋ออดคัด
כן, עוד אחד בתאריך הזה.
อ๋อ ครับครับครับ
בסדר?
เซเด
יופי.
โอเคโซดาบาลาบา
הנה.
บายบายโซดาบาลาบา
<laughs> ביי ביי.
ครับใจดีครับใจดีเป็นนี่ถ่ายคลิปผมนะครับ <laughs> ดาบาลาบาโอ้บ่าวเอ็มเขา
אבל הוא גם צריך, מי איתו?
คิวเอาวะนี่
מי יהיה איתו?
ครับเบ้ายุ้ยกับสีดแล้วครับนี่ผมจากที่ผมไปสีดมาแล้วเบ้าเอ็มก็ไปสีดเบ้ายุ้ยก็ไปสีดครับ เป็นเด้เบ้ายุ้ยเบ้าสู้พี่สู้น้องฟังเนาะ
สมดกัดนี่แหละ
สมมติกัดท่านเบ้ายุ้ยว่าครับ
จิบกีบ
เก็บครับบ่เก็บครับ <laughs> ก็ดีนะครับนายจ้างเพิ่นใจดีครับหัวหน้าเพิ่นใจดีเพิ่นพามาสีดนะครับ นี่ก็สิเหลืออยู่เบาเล่เบาเกอนะครับ นะครับก็มีเบายุ้ยแล้วก็มีผมแล้วก็ มีเบาเอ็มเบาโจครับนี่เบาโจกำลังมาครับบ่ได้เปิดแฟลชนะครับยันเพิ่นใน ไหนมาสัมภาษณ์ดูนี่เป็นไงไปฉีดมาแล้วเนี่ย เอามาสัมภาษณ์เบิ่งดูนี่
มันสิหยังคือบ่เก็บแต่เข็มบักใหญ่นึง
นั่นเข็มบักใหญ่บ่เก็บพัน
เอาอีหลีเด้เข็มบักใหญ่บ่เก็บ
มาชินาเป่า
บ่เก็บเล่นบ่
บ่เสียบจึกดอก
มือเสียบจึกเลยเนาะ
ถอดแล้วคือจังบ่มีหยังนี่
นี่ครับโอ้ บ่าวโจก็ไปฉีดมาแล้วครับนี่ ผมบ่ได้เปิดแฟลชนะครับอาจจะบ่ชัดปานใดเพราะว่าย่านแบบว่าไปรบกวนหมู่เพิ่นนะครับเกิดเปิดแฟลช มันก็เป็นยามคืนนะครับตอนนี้
มือเบาหรือเปล่ามือเบาไหม
นี่ครับก็จะเหลืออยู่ เบาอาทิตย์ครับเบาอาทิตย์ กับเบานครกับเบาก่อยบ่เบาเกอร์ไปฉีดไปเบาเลี เหลือหาคนครับเหลือหาคนไป3คนแล้วครับ3คนแล้วนะครับเอิ้นไปแล้วครับนี่
นะครับคือลีตัวนี้มา
อ๋อเหลือ2คนครับนี่ครับไปแล้วครับ เข้าไปฉีด เย็ดสแตมเย็ดสแตม เละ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 ไป นี่ครับไปครับหัวหน้าเพิ่นเดินไปเบิดแล้วครับนี่ นะครับหัวหน้าพาไปฉีดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับตอนนี้เพิ่นฉีดออกมานะครับนี่ครับ ทางนี้ก็ฉีดแล้วครับนี่บรรยากาศผมไม่ได้เปิดแฟลชนะครับอาจจะมืดจังหน่อยนะครับเป็นยามคืน เอาก็ตอนนี้ก็แสดงว่ามีอยู่3คนครับนี่ที่แล้วนี่ก็มีเบายุ้ยครับเบายุ้ยเบาโจแล้วก็ผมนะครับ3คนที่ฉีดแล้วนะครับ ผมเป็นคนแรกแล้วครับเป็นคนทดลองนะครับไปฉีดก้อนหมูเลย หัวหน้าเอิ้นไปฉีดก้อนหมูเลยเป็นคนทดลองเลยนะครับ เดี๋ยวก็รอเบิ่งนะครับ กำลังออกมานะครับเหลืออีกอยู่6คนเนาะเขามี9คน ครับก็เหลืออีกอยู่6คนนะครับที่เข้าไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับผู้หนึงครับเบาเอ็มเบาเอ็มเป็นไงเนี่ยเป็นตั้งไง เก็บบ่เบาเอ็ม
เก็บนิดหน่อยครับ
เก็บนิด
เก็บซ้ำมามดกัดครับ
หมดกัดอีกแล้วครับผู้ใดมาก็ว่าซ้ำหมดกัดครับ มาแล้วครับมาอีกแล้วบานครครับบานคร เป็นไงบานครเก็บบ่บานคร บ่เก็บครับ
ข่อยสิ้นกับเข็มแล้ว
สิ้นก็เข็มแล้วบานครว่าน้ำปักซุมือบานครว่า
กราฟขึ้นหรือว่าโอ้เจ็บข้างนี้
หาแล้วครับได้หาคนแล้วครับเลยอีก4คนครับ ครับไม่แล้วครับ คนที่6ครับคนที่6เบ้าก่อยเป็นไงเบ้าก่อย
โอเคครับ
โอเคอีกแล้วครับบ่มีไฟเก็บแล้วครับฉีดวัคซีนครับโอเคครับคนที่6มาแล้วครับ
ต้องยิบไข่
นี่ครับไม่แล้วครับเบ้าอาทิตย์ครับเบ้าอาทิตย์
ได้ปอกแขนมา
ครับ
ได้ปอกแขนมา
เหลืออีก2ครับเหลืออีก2เหลืออีก2คนครับ นี่ครับโอ้เบ้าก่อยได้เบ้าก่อยได้ที่ระลึกก็พอหมอเบ้าก่อยมาสมด้วยเนี่ย ว่าเบ้าอาทิตย์ก็ได้มาสมด้วยเบ้าอาทิตย์ที่ระลึกเนี่ย
เบิ่งว่าไปห้องไหน
เอาเบิ่งดูเบ้าก่อยเบ้าก่อยมันเป็นอหย่างวะดิ
โอ้ยเขา
อ๋อเป็นปลอกแขนปลอกแขนของโรงพยาบาลเนาะ
ที่ระลึก
อ๋อ จะเป็นปลอกแขนของโรงพยาบาลนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นโลโก้โรงพยาบาลนะครับ ครับไม่ครับเบลเกอร์ครับเบลเกอร์ โอ้เบลเกอร์ได้มันตนาป่ะเบลเกอร์มีมันตนาป่ะ ได้อย่างวะเนี่ยได้อย่างวะเนี่ยโอ้เบลเกอร์ก็ได้ปลอกแขนโซดูโซดู พูดนะครับปลอกแขนครับได้ปลอกแขนพร้อมเบลเกอร์ มาแล้วครับมาอีกผู้หนึ่งครบแล้วครับครบแล้วครบทุกคนแล้วครับบาเล่มาแล้ว เป็นไงบาเล่
บ่ได้
นี่ครับครบแล้วครับบัดนี้นี่ครับ
ขาคนบ่ได้ ขาคน
ครบหมดทุกคนแล้วครับนี่
จันอยู่เฮาบ่ยังน้อย
นี่ครับเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วครับพาชมบรรยากาศนะครับมาฉีดวัคซีนครับแล้วรอหัวหน้าเพิ่นนะครับ นี่ครับรอหัวหน้านะครับ ก็ คนก็มาเรื่อยๆนะครับหลายครับหลาย คนบ้านเพิ่นนะครับจะเลิกงานเขาเจ้าก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับโรงพยาบาลก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอหัวหน้าก่อนครับเดี๋ยวรอหัวหน้าเพิ่นมาก่อนนะครับ
תגיד אני, לא שכחתי. צ'ק.
เป็นเซมเซมอากล
או, אוי אוי אוי.
อากลเซมเซม
כן, זה.
ครับวันที่21วันที่20ไปบอกบ่
בסדר? מבין?
ครับ
עוד 3 שבוע, גם פה שעה 6.
ชาเชษ
כן.
อ๋อ
צריך 2.
ครับ นี่ครับวันที่21เดือน2นะครับจะได้มาฉีดอีกนะครับ ตอน6 โมงแลงนะครับ วันที่21เดือน2 6 โมงแลงก็จะได้มาฉีดอีกนะครับนี่ครับ หัวหน้าเพิ่นก็จะพากลับแล้วครับนี่ แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พาชมบรรยากาศมาฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโควิดนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมของพี่ๆน้องๆของท่านผู้ชมครับ บ๊ายบายดร. ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ยุย אתה תגיד כולם, זהו.
คลิปหน้า พบกันไหมครับ ผม
אולי מישהו קצת חולה, בגלל זה.
แต่ตัวเลข